อืมโห ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับการทำคลิปของผม สวัสดีครับ ผม OAK ซึ่งก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่าผมทั้งสอบทั้งเรียนและมีลูกที่ต้องเลี้ยง พอกลับมาอีกทีก็เป็น patch ห้าจุดศูนย์ ไปซะแล้ว ซึ่งมีตัวละครใหม่เข้าตู้พอดี ซึ่งตามชื่อคลิปครับเราจะมาสอนปั้นน้อง Mualani กันครับโดยน้อง Mualani เป็น ดี พี เอส damage หลักธาตุน้ำเติบโตเป็นอัตรา cri จุดเด่นก็คงเป็นเขา จุดเด่นก็คงเป็นการที่น้องมีฉลามมาให้ขี่ ซึ่งระหว่างที่ขี่เนี่ย ถ้าเราโจมตีก็จะทำ damage ธาตุน้ำแรงตามเลือดสูงสุด แต่อย่าลืมขี่น้องไปชนมอนก่อน เพราะเราจะสามารถเพิ่ม damage เวลาที่เราทำเครื่องหมาย และเก็บ stack พรวิญญาณราตรีส่วน ulti น้องเอาฉลามมายิงเล่นเป็นจรวด อาวุธประจำตัวน้องเหมาะที่สุดสำหรับการเล่น แถมยังสวยเข้ากับตัวละคร นานทีก็จะมีอาวุธที่เข้ากับตัวละครแล้วนะ แต่ถ้าใครที่เปิดไม่ได้เนี่ย <laughs> ก็ใช้หนังสือเวทตามนี้ได้เลยครับ artifact เซตที่เหมาะที่สุดก็จะเป็น artifact เซตใหม่ของพรวิญญาณราตรีไม่ก็ใช้เป็นเซตธาตุน้ำ หัวข้อสุดท้ายก็คือทีมของน้อง ซึ่งก็ ดูเอาเองแล้วกัน นี่ทีมที่หนึ่งถ้าไม่มีตัวไหนก็เปลี่ยน นี่ทีมที่สองถ้าไม่ชอบตัวไหนก็เปลี่ยน และนี่ทีมสุดท้ายเหม็นขี้หน้าตัวไหนก็เปลี่ยน ปิดท้ายด้วยอะไรดีๆ
All right, last but not least, it's time for the grand finale!
น่ารักสุดๆน่ารักที่สุด
น่ารักสุดๆน่ารักอะไรขนาดนี้วะ
ที่สุด ที่สุด